ไมล์30,000ตัวท็อปครับ จัดมาให้สวยๆหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว Yaris 1.2 High ปี 2019.20 นะตัวไฟหน้าเนี่ยมาพร้อมนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟ LED ไฟ daylight ไฟสปอตไลท์มีให้ครบ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ เจ้าของเดิมแต่งมาให้แบบครบๆเลยสเกิร์ตรอบคัน มีซุ้มล้อแบบนี้มาให้ด้วยนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานอัลลอยขอบ 15 ได้ยางโยโกฮาม่านะปี 2024 นะโคตรคุ้มนะครับรถเจ้าของเดิมดูแลดีมากเป็นผู้หญิงใช้มือเดียวนะครับกุญแจ keyless นะครับมาพร้อมปุ่ม Push Start Engine นะครับไมล์แค่ 30,000 เท่านั้นนะครับคันนี้ตัวท็อปออปชั่นมาแบบแน่นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจอนะครับเบาะหนังแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับกล้องบันทึกหน้าหลังมีมาให้ครบเลยนะครับผมนะด้านท้ายเดิมๆไฟเบรกเดิมนะครับไม่มีรอยแตกร้าวใดๆ สภาพสวยใสสมบูรณ์นะครับคันนี้ 399,000 ฟรีดาวน์นะผ่อนเริ่มต้น 6,800 สนใจคลิปนี้ชมให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องบอยรถมือสองนะครับ วันนี้ผมมีอัปเดตรถเข้าใหม่นะฮะสีแดงสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว Eco Car ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจจริงๆนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Yaris นะฮะ 1.2 High ตัวท็อปสุดปี 2019.20 สีแดงสวยๆ เป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เจ้าของผู้หญิงใช้นะครับ นะรถใช้ถนอมมากนะฮะไมล์แค่ 30,000 เท่านั้น ราคา 399,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะที่ร้านมีให้เริ่มต้นแค่ 2.79%เท่านั้น ถือว่าได้ดอกเบี้ยที่เรทต่ำสุดของในบรรดารถมือ 2 เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะครับ เดือนละ 6,800 บาท ตลอดอายุสัญญาได้เลยนะครับผมใครที่สนใจคันนี้นะครับ ชมคลิปนี้ให้จบ ผมพาชมสภาพดิบสภาพแรกรับ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะครับ เมื่อวานนี้ยังไม่ได้เอาไปล้างหรือว่าเอาไปปรับสภาพ เอาไปสปาใดๆนะมาชมสภาพดิบด้วยกันเลยนะครับผม นี่ครับดูด้านหน้าสวยเลยครับ มีชุดแต่งมาให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่งรอบคัน ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นลูกแก้วใสๆเลยนะครับผมตรงนี้เป็นแบบไฟหรี่นะครับผมแล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับเป็นไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟสปอตไลท์มีให้ครบเลยนะครับ เจ้าของเดิม ผมว่าเขาดูแลดีมากนะครับ คือริ้วรอยเนี่ยแทบไม่มีเลย เพราะว่าอันนี้คือสภาพดิบสภาพแรกรับเลยนะครับ แล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับ นี่ติดสเกิร์ตมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะฮะทะเบียน 1665 จะไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอีกเลขหนึ่งเพราะว่าเจ้าของเดิมมีการแจ้งขอคืนป้ายทะเบียนนะครับ ผมงั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวรถ ไฟหน้านะครับ ด้านขวาสภาพสวยใสสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะฮะสภาพสวยเลยนะครับ แล้วก็ดูที่ผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันนะ คมๆสวยๆ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับผมนี่ครับคือสภาพสีบางเดิมเลยนะครับผม กระจกเช็คให้แล้วนะครับเดิมแท้โตโยต้านะครับเช็คแล้วรอบคันก่อนนำมารีวิวนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มมากเจ้าของเดิมดูแลดีได้ชุดแต่งรอบคันไมล์น้อยแค่ 30,000 นะฮะแล้วก็สภาพเนี่ยคือกิ๊บๆเลยนะครับผมเนี่ยครับดูผิวพรรณตัวรถ นะแล้วก็นี่นะฮะเจ้าของเดิมเขาติดตั้งตัวซุ้มล้อแบบนี้มาให้นะโคตรสวย นะฮะก็จะดูดุดันดูทับมากขึ้นนะฮะได้ล้อแม็กอัลลอยขอบ15ก็เป็นแม็กเดิมโรงงานตัวแม็กก็สวยงามอยู่แล้วแล้วก็ที่คุ้มไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะได้ยางโยโกฮาม่ายางโยโกฮาม่าเนี่ยยางปี 24 เลยนะนี่นะสัปดาห์ที่ 32 ปี 24 นะเพิ่งเปลี่ยนมาให้เมื่อ ประมาณกลางปีนี่นะครับไม่ใช่ต้นปีด้วยซ้ำไปดอกยางยังลึกๆเหลือๆนะเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็นี่ด้านข้างตกแต่งสเกิร์ตมาให้แบบนี้เลยนะครับโคตรสวยโคตรหล่อโคตรสุดนะครับผมกระจกมองข้างสีดำนะครับดูสปอร์ตมากขึ้นตัดกับตัวรถที่เป็นบอดี้สีแดงนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มเนี่ย จากที่ประเมินด้วยสายตานะน่าจะประมาณ60รอบคัน นะครับเป็น60รอบคันเป็นฟิล์มลามิน่าอย่างดีเลยนะสภาพก็สมบูรณ์พร้อมใช้งานติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน หลังคานะฮะสีบางเดิมนะครับมีรอย ขี้นกนะฮะต้องขออภัยด้วยไม่ได้ทำความสะอาดก่อนรีวิวอยากให้มาชมสภาพดิบนะรถยังไม่ได้เอาไปสปาจริงนะฮะเสาอากาศ shark fin หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับกุญแจเป็น keyless นะครับปุ่มกดปุ่มนี้เพื่อปลดล็อกรถได้แต่ว่าต้องพกกุญแจไว้ใกล้ๆรัศมีหรือว่าเอาพกไว้ในกระเป๋ากางเกงได้นะครับนี่ นะครับดูภายในนะสภาพบอกได้เลยว่าสวยมาก นะฮะภายในสวยมากได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่ นะฮะ สภาพสวยถ้าเกิดใครได้เข้ามาดูนะจะได้กลิ่นหอมมากเพราะว่า ผู้หญิงใช้นะครับผมว่าเขาใช้แบบดูแลดีแล้วก็ทำความสะอาดดีนะครับกลิ่นหอมนะครับผมแผงประตูได้เดิม นะครับเช็คให้ดูเลยสปอร์ตเมนอาร์ซีนซิลิโคนแนวตรงสวยๆ ตรงนี้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มเดินด้ายสีแดงสภาพสมบูรณ์ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะฮะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้ได้นะครับ ดูโครงสร้างหลักตรงโครงสร้างเดิมนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับ หัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้ นะรถไม่เคยผ่านการอุบัติเหตุหนักมาร์คสีอยู่แบบครบๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็มาพร้อมปุ่ม Push Start Engine นะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆสมบูรณ์ไม่มีขาดนะขวามือก็ปรับในส่วนของระบบหน้าจอเรือนไมล์ซ้ายมือปรับเครื่องเสียงรับสายวางสายได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ได้ดู เลขไมล์ณปัจจุบันกันนะครับอ่ะ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนะครับ นี่ดูกราฟิกสวยงามมากๆนะครับผม กราฟิก ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 37,000 เท่านั้นเอง 37,300 กว่าโลนะฮะรถวิ่งใช้งานน้อยมากแล้วก็นี่ครับเพิ่งมีการเช็คศูนย์นะเมื่อไม่นานนี่เอง คือ 46,000 เนี่ยคือเดี๋ยวผมขออนุญาตรีเสียงเครื่องเสียงก่อน คือ 46,000 เนี่ยคือให้เช็คครั้งต่อไปนะครับผมรถน่าจะเข้าศูนย์ประมาณ 36,000 นะฮะ 36,000 ก็วิ่งมาใช้งานอีกประมาณ1,000 กว่าโล นะก็เป็น 37,000 นะเช็คศูนย์ทุกระยะตรงนี้สบายใจได้รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน นะครับดูแผงด้านบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจาง นะคันนี้มาพร้อมกับตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะฮะกล้องบันทึกหน้ารถจากทางโตโยต้าจากทางโรงงานเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวท็อปเขาจะมีกล้องบันทึกหน้ารถแล้วก็ด้านหลังให้อีกนะเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะได้จอขนาด7นิ้วจอเนี่ยสามารถ เข้าเกียร์ถอยนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังขึ้นแบบนี้ให้มีเส้นสายกระยะให้ครบเลย นะฮะแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับนี่ใช้งาน ง่ายๆนะครับผมไม่ยากนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์นะครับเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับผมนี่ นะสภาพแป้นเกียร์ นะสีสวยมากสีไม่มีซีดไม่มีจางแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าสภาพสวย นะครับแผงกั้นประตูสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผม เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายสีแดง เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะเบาะผิวสัมผัสค่อนข้างจะดีเลยนะฮะผิวสัมผัสค่อนข้างดีสังเกตมันจะมีจุดรูระบายความร้อนเพราะว่าอัปเดตตรงนี้ 12 โวลต์ให้มีอีก 1 จุดนะสภาพสวยมากตัวรถคันนี้นะครับสีแดง นะใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไมล์ 30,000 เท่านั้นนะฮะไมล์ 30,000 เท่านั้นแล้วก็รถสภาพดีมาก นะซอกประตูตัวรถหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ จุดสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกา นะครับ รายละเอียดตัวรถเช็คให้ดูอย่างละเอียดแล้วก็คันนี้อ่ะลืมแจ้งไปมีพรมเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีถาดรองให้เรียบร้อยเลยนะครับขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับผมผ่อนแค่ 6,800 เท่านั้นนะครับคันนี้ผ่อนแค่ 6,800 ใครสนใจนะฮะติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0831318826 สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับ นี่เบาะด้านหลังสภาพสวยๆตึงๆแน่นๆ เบาะเนี่ยไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับสภาพนะสมบูรณ์เลยนะฮะนี่ เบาะด้านหลังสภาพสมบูรณ์เลยนะครับมีพรมมีถาดรองให้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใช้งานให้ไปอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยคันนี้สวยมากนะครับผม นี่คือสภาพดิบสภาพแรกรับเลยนะครับรถยังไม่ได้เอาไปปรับสภาพหรือว่าเอาไปสปาใดๆนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม น็อตประตูเนี่ยไม่มีรอยแกะจากเครื่องมือช่างหรือว่าประแจใดๆนะครับ ดูจุดน็อตหัวน็อตเนี่ยจะคมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยประแจรอยขันรอยบิดนะครับผมหรือว่ารอยถูกทำสีมา ประตูเนี่ยเช็คให้แล้วนะครับประตูเดิมไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะล้อแม็กหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์ได้ยางโยโกฮาม่าปี 24นะฮะโคตรคุ้มเลยคันนี้นะครับผมแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเจ้าของเดิมแต่งให้มาเพิ่มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับคันนี้ก็เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับนี่ด้านท้ายก็สภาพสวยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม นะแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่แต่งให้หล่อๆแบบนี้เลย นะฮะไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์โลโก้ทุกตัวอักษรมาแบบครบๆนะด้านหลังของเขาก็จะมาพร้อมกับตัวกระจกไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝน นะกล้องมองหลังก็ติดอยู่ตรงนี้นะครับผมก็มีตั้งแต่ โรงงานแล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะได้กล้องมองหลังเรียบร้อยนะครับผมด้านหลัง <laughs> มีถาดให้นะครับผมแล้วก็นี่เจ้าของเดิมก็ยังติดพรมให้อีกนะฮะแล้วก็ด้านล่าง โอ้โหยังมีแผ่นนี้ให้อีกนะแผ่นอันนี้คือแผ่นจาก โรงงานเลยแล้วก็นี่ชุดปะยาง พลาสติกยังไม่ได้แกะออกนะยังไม่ได้โดนใช้เลยนะ นี่คือสภาพเดิมเลยนะสภาพแรกรับเลยรถยังไม่ได้เอาไปสปาหรือไปปรับสภาพเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์ตอยู่ครบ น็อตฝาท้ายนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับหัวน็อตคมๆกิ๊บๆแบบนี้ สปอร์ตเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของตัว กล้องบันทึกด้านหลังนะครับก็มีให้ตั้งแต่ โรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นตัวท็อปมีให้นะครับผม ออปชั่นถือว่าจัดมาให้แน่นๆแล้วก็ราคาดันดีด้วย 399,000 นะออกรถฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,800 นะครับผมใครที่รายได้เป็น2เท่าของค่างวดก็ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะครับไม่ต้องมีตัวละครเพิ่มเติมนะครับผม นะแม็กสภาพสวยสมบูรณ์ นะยางปี24 4เส้นใช้งานกันยาวๆเลยคุ้มมากคันนี้นะแผงประตูเนี่ยสภาพสวยนะไม่มีช้ำเลยนะครับผม ฟิล์มก็สภาพสมบูรณ์ นะซอกประตูหลังซ้ายเนี่ยหัวน็อตแห้งๆแบบนี้ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะทุกอย่างชัดเจน ใครอยากดูรถตัวจริงนะครับเรียนเชิญเข้ามาดูได้นะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเข้ามาดูเข้ามาลองขับได้นะครับแต่แนะนำนะโทรนัดก่อนเพราะว่าอย่างนี้ เดี๋ยวรถคันนี้ต้องเอาไปสปารถจะได้พร้อมให้ดูผมจะได้เตรียมรถให้พร้อมแล้วก็จะได้เช็คก่อนว่ามันติดจองหรือยังนะครับเพราะบอกได้เลยว่าคันนี้ผมว่าไปไวแน่นอนนะครับสภาพแบบนี้นะฮะสภาพแบบนี้พร้อมตัวชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะฮะคันนี้สวยจริงๆนะครับไปไวแน่นอน นะมาร์คสีหัวน็อตอยู่ครบๆแบบนี้นะครับผม นะภายในเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพแต่บอกได้เลยว่าสวยมาก นะฮะเหลือแค่เอาไปสปาอย่างเดียวนะหัวน็อตคมๆนะคันนี้แทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะครับผมเนี่ยครับ ขายสภาพนี้ได้เลยนะครับผม เนี่ยเพจ คันนี้เป็นรถผลิตเดือนธันวาคมนะปี 2019 ก็ไม่แปลกที่เขาจะลากจดปี 20 นะครับผมเพราะว่ารถออกปลายปี 19 นะฮะจดปี 20นะสีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับผมผู้หญิงใช้มือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับผมนะสภาพบอกได้เลยว่าสวยมาก มาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม มาเข้าไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะเป็นตัว VVTiE นะฮะ 1.2 ลิตรนะเรื่องความประหยัดน้ำมันเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับสำหรับยาริสเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะใช้ในเมืองประหยัดน้ำมันแน่นอน นะเครื่องเดิมนะฮะไม่เคยผ่านการติดแก๊ส นะครับภายในห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ตามจุด mark สีตามสีนะฮะอยู่ครบถ้วนนะครับแบตเตอรี่นะเดี๋ยวเช็คให้ก่อนปล่อยนะฮะไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่มาหรือยัง แบตเตอรี่เปลี่ยนมานี่ไงผมเจอนะครับเปลี่ยน66 65 65นี่ต้องเปลี่ยนละเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับเพราะว่าแบตเนี่ยมันเริ่มน่าจะเริ่มเสื่อมแล้ว นะครับเรื่องของเหลวต่างๆไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราดูแลก่อนปล่อยอีกทีหนึ่ง นะฮะสติกเกอร์มอกอยู่ครบ แน่สนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาแล้วก็สปอร์ตแมนอาร์ตเบ้าโช้คอยู่ครบโช้คเดิม นะปั๊มชัดเจน 1R คมๆสวยๆ นะครับซอกด้านในน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตแห้งๆแบบนี้ฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีนะนี่หัวน็อตฝากระโปรงคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ปั๊มชัดเจนโตโยต้านะครับผมแล้วก็เรามาดูโครงสร้างฝั่งนี้ นะครับเบ้าโช้คสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบ ปั๊ม 1L นะคมๆแบบนี้เลยนะครับปั๊มเดิมโรงงาน ซอกด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตฝากระโปรง นะไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับไม่เคยแกะทำสีแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับเช็คแล้วนะครับเกิน 95% นะสติกเกอร์อยู่ครบหน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกา รูระบายความร้อนนะฮะรูคมๆสวยๆเลเบลสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบ ด้านแก้มนะครับหัวน็อตไฟหน้าไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้ คานก็ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับตัวคานซ้ายคานสองคานขวานะสภาพสวยสมบูรณ์ส่วนคานหน้านะครับดูตรงนี้นะครับนี่ดูจุดหัวน็อตตรงนี้หัวน็อตคมๆแบบนี้ไม่มีรอยแกะนะฮะคานหน้าคานเดิม สีคานนะครับซ้ายขวาสม่ำเสมอกันไฟหน้าฝั่งซ้ายนะฮะหัวน็อตคมๆไฟหน้าแท้เดิมทั้งสองฝั่งนะครับเช็คแล้วนะครับอย่างละเอียดนะครับคันนี้นะครับสวยน่าใช้จริงๆนะครับกับเจ้าตัว Toyota Yaris นะฮะ 1.2 High นะครับปี 2019.20 เราได้ตัวท็อปสีแดงนะครับมาพร้อมชุดแต่งรอบคันได้ทั้งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หลังสปอยเลอร์หลังไม่มีนะครับผมแต่ว่ามีในส่วนของซุ้มล้อที่เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้ได้ยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้นยางโยโกฮาม่ายางเกรดดีด้วยนะครับถือว่าคันนี้คุ้มมากราคาแค่ 399,000 เท่านั้นนะครับผมคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 6,800 บาทใครสนใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0831318826 นะครับมีไฟแนนซ์รองรับได้ทุกอาชีพนะครับปรึกษากันก่อนได้นะวันนี้ผมบอยเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปครับสวัสดีครับ